สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแอปเป๋าตังกันนะครับผมขั้นแรกเราเข้าไปที่แอปเป๋าตังก่อน พอเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมา สิ่งที่เราเจอก็คือการเข้าใช้งานนะครับ ก็ยืนยันตัวตนหรือกดรหัสผ่านหรือสแกนนิ้ว ตอนนี้เขามีเงื่อนไขและข้อตกลงขึ้นมาให้เราใช้งานเนื่องจากแอปเป๋าตังมีการปรับปรุงระบบนะครับผมเราก็กดเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปใครถ้าใครต้องการจะอ่านก็ค่อยๆอ่านก็ได้ครับ แต่ผมพอดีไม่ได้ต้องการจะอ่านก็เลยเลื่อนเลื่อนไปแล้วก็กดยอมรับกดตกลงนะครับกดตกลงเสร็จปุ๊บเขาจะพาเราเข้าสู่แอปเป๋าตังก็จะมี pop-up ขึ้นมาชวนเชิญให้เราซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคา แปดสิบ บาทนะครับพอโอเคเราก็กดปิดไปนะครับผมสังเกตตรงกลางจะมีแถบวิ่งๆอยู่นะครับผมเราสามารถเอานิ้วเรา สไลด์ไปทางด้านซ้ายซ้ายมือของเราได้นะครับผมพอสไลด์ไปเนี่ยเราก็จะเจอกับเจ้าตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล แปดสิบ บาท แล้วคลิกเข้าไปเขาจะเขาก็จะพาเราไปยังแอปพลิเคชันของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแล้วเราก็อ่านเงื่อนไขของเขากดยอมรับกดตกลงนะครับตอนนี้ก็จะมีในส่วนของหน้าที่เลือกซื้อสลากและก็จะมีผลสลากงวดที่ผ่านมาขึ้นมาโชว์ให้เราเห็นนะครับในส่วนตรงนี้เราเขาจะมีแรนดอมเลขขึ้นมาให้เราจำนวนหนึ่งนะครับที่เราถ้าเกิดเราชอบเลขตามที่เขาแรนดอมคือเราให้ให้เรามาเนี่ยเราก็กดสามารถกดเลือกได้เลยแต่พอดีถ้าเกิดเรามีเลขในใจอยู่สมมุติว่าผมต้องการซื้อเลขเจ็ดหนึ่งผมก็กดค้นหาเข้าไประบบก็จะดึงเลขเจ็ดหนึ่งที่มีอยู่ในระบบทั้งหมดขึ้นมาให้เราเห็นนะครับนี่ก็คือเลขที่มีอยู่เลขหน้าจะไม่เหมือนกันอ่ะสมมุติว่าเราต้องการเป็นเลขสามตัวบ้างเราลองเป็นแปดหกห้าดูนะครับ สังเกตว่าเขาก็จะมีเลขขึ้นมานะครับให้เราเห็นดูว่าเออมีแปดหกห้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกเลือกเลขท้ายสามตัวได้ต้องการเราต้องการทั้งหกตัวเลยล่ะทำยังไง เราพิมพ์หกตัวลงไปเลยครับกดค้นหาปั๊บก็จะขึ้นมาสังเกตด้านล่างนะครับผมตรงชื่อผู้ขายชื่อผู้ขายเนี่ยจะมีหลายคนที่ขายนะครับไม่ใช่เจ้าเดียวที่มีเลขนี้อยู่นะครับผมจะไม่จะไม่เหมือนหวยชุดตอนที่เราซื้อตามแผงลอตเตอรี่ทั่วไปนะครับผมเนี่ยอย่างอย่างเจ้าบนเนี่ยก็จะมีชื่อหนึ่งนะครับคนเป็นคนขายเจ้าเจ้าที่สองเจ้าที่สามแต่เป็นเลขตัวเดียวเลขเลขเดียวกันเราสามารถเหมือนกับเราเราสามารถรวมชุดด้วยตัวเราเองได้ถ้าเราชอบตัวไหนเราก็กดกดเลือกนะครับพอกดเลือกเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีให้เลือกและนี่เขาจะขึ้นเวลามาให้เราทำรายการชำระเงินภายในสิบห้านาทีนะครับผม ก็จะมียอดเงินขึ้นมาว่าเราต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ผมเลือกไปแล้วทั้งหมดเนี่ยสี่นะครับสี่หมายเลขนะครับผมไม่ใช่สี่หมายเลขสี่ สี่ใบนะครับผมโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเราเอ๊ะเราคิดว่ารู้สึกว่าเรามันเยอะไปเรากดเอาออกนะครับกดลบปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาว่าตอนนี้สลากเหลืออยู่สามใบนะครับผมแล้วก็ไอตัวที่เรากดเลือกออกไปตะกี้เนี่ยก็จะกลายเป็นตัวสามารถเลือกได้ถ้าเราต้องการเพิ่มกลับมาใหม่นะอันนี้ก็จะเป็นเรียบร้อยแล้วเราได้สลากกินแบ่งมาทั้งหมดสามใบนะครับผมลอตเตอรี่สามใบแล้ว ถ้าเราเลือกอีกให้เหลือสองใบเพราะว่าถ้าสามใบมันอาจจะเยอะไปสำหรับงวดนี้ของเราอะนะครับเราลงทุนสองใบพอโอเคเรากดตรวจสอบนะครับผมพอเรียบร้อยเราถูกใจแล้วแน่นอนแล้วกดตรวจสอบนะครับผมในกรณีที่ว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราอยากได้เลขอื่นเพิ่มเติมนะครับเราสามารถกดเพิ่มฉลากได้นะครับซื้อได้สูงสุดยี่สิบใบต่อหนึ่งครั้งการซื้อนะครับอันนี้พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้เราต้องการจะเลขอะไรแล้วก็สามารถคีย์ด้านบนได้แต่เนื่องจากผมอันนี้ผมกดให้ดูเฉยๆก็ได้ไม่ต้องการเลขอะไรเพิ่มเติมแล้วก็กดตรวจสอบสลากอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการชำระเงินนะครับผมโอเคทุกอย่างถูกต้องเลขที่ต้องการกด ชำระเงินเสร็จปุ๊บเขาก็จะสังเกตว่าใน G Wallet ของผมเงินจะมีน้อยกว่าเงินที่ต้องจ่ายนะครับผมเราต้องกดเติมเงินก่อนพอกดเติมเงินเสร็จปุ๊บผมใช้ธนาคารไทยพาณิชย์เราก็คลิกไปที่แอปของธนาคารไทยพาณิชย์กดเปิดแอปธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผมแล้วก็กดคัดลอกในส่วนของ รหัส G Wallet นะครับกดคัดลอกเสร็จปุ๊บเราก็เปิดแอปไทยพาณิชย์ขึ้นมาครับเข้าสู่แอปตามระบบที่เคยเข้ามาเลยครับถ้าท่านใช้แบงก์อื่นก็กดเข้าแบงก์อื่นนะครับอย่างของผมใช้เป็นไทยพาณิชย์เรากดที่ตัว B ด้านล่างนะครับกดเติมเงิน กดเติมเงินเสร็จปุ๊บเขาก็จะพาเรามาที่หน้าของการเข้าสู่การใช้งานนะครับเข้าสู่การใช้งานเนี่ยเขาจะมียอดเงินในบัญชีบอกว่าเรามีเงินในบัญชีประมาณเท่าไหร่อะไรในช่อง e-wallet ให้เรากดคลิกหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็กดวางนะครับผม เจ้าเลขที่เรา copy มาเมื่อสักครู่นี้ก็จะวางลงไปเราก็กดเติมเงินยอดเงินที่เราต้องการเติมนะครับผมเติมสองร้อยบาทนะครับแล้วก็พิมพ์บันทึกไว้นิดนึงว่าไอ้ตัวเนี้ย เรา โอนเงินเข้า G Wallet เพื่อวัตถุประสงค์อะไรเวลาคราวหน้ามาดูจะได้ไม่ลืมจะได้ไม่งงนะครับผม โอเคเนี่ยผมก็จะพิมพ์ลงไปเลยว่าเติมเงินแอปเป๋าตังพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกบ้างนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอดีๆให้ทุกท่านได้รับชมในคราวต่อๆไปด้วยนะครับ พอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นมาในส่วนของ ชื่อนะครับบัญชีที่จะต้องการโอนจากบัญชีเราเข้าไปสู่บัญชีแอปเป๋าตังเรากดยืนยันยืนยันเสร็จก็จะขึ้นว่าโอนเงินสำเร็จพอโอนเงินสำเร็จปุ๊บให้เรากลับไปที่แอปเป๋าตังกดลูกศรด้านบนกดลูกศรด้านบนอีกครั้งหนึ่งเพื่อเข้าสู่การยืนยันการชำระเงินนะครับกดยืนยันการชำระเงิน ปุ๊บเข้าไป นะแล้วให้เขาก็ใส่รหัสใส่รหัสผ่านที่เราตั้งเอาไว้ในการจ่ายตังค์นะครับเรียบร้อยลอตเตอรี่สองใบเป็นของเราเป็นเจ้าของเรียบร้อยนะครับผมจ่ายไปหนึ่งร้อยหกสิบบาทโอเคเรากดบันทึกภาพเพื่อจะเก็บไว้นะครับแล้วเรากดสามารถกดเข้าไปดูสลากที่เราซื้อได้เรียบร้อยครับผมเราได้แล้วสลากสองใบไว้สำหรับลุ้นรางวัลในงวดต่อไปยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆให้กับทุกท่านได้รับชมในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ